เอาวันนี้มาร้านลาบเรือนเงินกะเราประมาณร้านลาบเราบ่จำกะยีหมอ แอดมินมาถ่าย ร้านลาบ
ก็คือบ้านหลังเก้าหลังแรกก็คือบ้านของปู่ของย่าเป็นบ้านเรือนคำย่าเป็นจื่อเรือนคำปีก็ว่าเออเฮาเปิดร้านเฮาจื่อเรือนเงินดีกว่าเนี่ยเป็นสิริมงคลกับร้านของเฮาตัวเองเนี่ย
ว้าว ประเดี๋ยวนี้ เอาพักมาก่อนดีเจนา โอ้โหบ้านที่อยู่เกาหลีก็ชอบว่าผมเบ้านั่นน่ะ ที่บ้านปงเตาบ้านเล่านั่นน่ะจะส่งตังค์มาให้โอดลาบละเขาทายมึงพออย่างวันนั้นกำหน่อยอีก เออเสิร์ฟยิ้มด้วยกันจะบ่ยิ้มเสิร์ฟแปลงหน้าแต่ โอ้น้ำพริกกับขมมันก็จะนี่ เออบอกผมก็แล้วไปเออส้มหมอ ว้าว มันห่อนลาดหลังมือดีกา เสิร์ฟแปลกหน้าแต่แต่ไป สุดยอดนะลาบบ้านเฮาเนาะ กาเนาะ แต่ไข่หม้อนี่ลาบควายนะหม้อน่ะ ลาบควายแกงอ่อม มันส้มจีดเนาะ มันล้ำนี่ หอมโซ่ ถ้าเป็นอีสานเนี่ยมันจะใช้ข้าวคั่ว
แม่นอะ
ถ้าเป็นเชียงใหม่ก็ซากเครื่องเทศละ เร็วนี่นะ เอ้ยบ่จำกะงีบบ่งีบกะโอ๊ตเนาะเข้าลาดลาบล่ะ ตามรักกินมาเจใครพอยักจะได้นะ
มาเลย
กินข้าวควาย
จ้าขอกำหนดนี่
อ๋อแค่หมูหอมโซ่เลยนะพอกินไปแล้ว
315เจ้า
ยอมเฮก้านี่ ยอมหำรับนะ
บ่มีหอที่จะโยม
นี่
อันนั้นมันก็โยมกะ
แม่นนี่กินนั้นมันนี่นะสองอย่างนะความดันกับเบาหวาน ไปนั่นนะพี่
เจ้าขอบคุณเจ้า
ครับแซ่บอีหลีแซ่บอีหลี ครับสถานที่นะครับเนาะลาดเรือนเงินนะครับเยื้องหน้า เทศบาลหรือโรงพยาบาลงาวนะครับ ออกจากโรงพยาบาลงาวมาเลี้ยวขวามือนะครับ จะเห็นป้าย ร้านลาบเรือนเงิน ได้ไข่หมูมาแหมกำเมาะ น้ำพริก แซ่บนะครับเนาะ บ่ฮีบกับโอ๊ตอิเดนาร้านลาบเรือนเงินนี่พี่สาวนี่ร้านลาบคนงามนี่นะ แต่เดี๋ยวจะงานเลินเดี๋ยวนี้เด้อ ผมมักจะเป็นสาวมันนะครับนี่นะ